ในบางครั้งการอยู่คนเดียวกลับเป็นสิ่งที่ดีกว่า ผู้หญิงส่วนใหญ่ที่ผ่านชีวิตคู่มาแล้ว ไม่ว่าจะเป็นม่ายเพราะหย่าหรือสามีเสียชีวิตก็ตาม และเลี้ยงตัวเองได้ เลือกที่จะไม่แต่งงานใหม่ ในอดีตการแต่งงานมีขึ้นเพื่อสร้างทายาทและรักษาทรัพย์สิน รวมถึงความมั่นคงไว้ในสายบิดา ซึ่งเอื้อประโยชน์ให้ผู้ชายมากกว่าผู้หญิง จนกระทั่งไม่นานมานี้พวกเธอเห็นว่าการแต่งงาน คือการก้าวเข้าสู่ความไร้อิสรภาพ และการตกเป็นข้ารับใช้ ผู้หญิงถูกสอนให้เจียมเนื้อเจียมตัวเพื่อรักษาชีวิตแต่งงาน และผู้ชายคิดว่าการแต่งงานมีเพื่อสนับสนุนเขา ดังนั้น แทนที่จะยอมสูญเสียอิสรภาพ ผู้หญิงสมัยใหม่จึงเลือกอยู่เป็นโสด เพราะการเคารพเชื่อฟังผู้ชายไม่น่าดึงดูดใจสำหรับพวกเธออีกต่อไป ภาษิตโบราณกล่าวไว้ว่า ผู้หญิงแบกโลกเอาไว้ครึ่งหนึ่ง ถึงเวลาแล้วที่เราควรทำให้คำพูดนี้เป็นความจริง แต่ไม่ใช่ด้วยการบ่นโกรธทำตัวเองให้ตกเป็นเหยื่อ หรือให้อำนาจแก่ผู้ชายนะคะ ผู้ชายในชีวิตคือกระจกที่สะท้อนให้เห็นสิ่งที่เราเชื่อเกี่ยวกับตัวเอง บ่อยครั้งที่เรามัวแต่มองคนอื่นเพื่อให้รู้สึกถึงความรักและความสัมพันธ์ ทั้งๆที่เขาเหล่านั้นทำได้แค่สะท้อนความสัมพันธ์ของคุณกับตัวเอง เราต้องปรับปรุงความสัมพันธ์ที่มีต่อตัวเองอย่างจริงจัง เพื่อก้าวต่อไปข้างหน้า เราต้องเข้าใจก่อนว่า ความรักในชีวิตเริ่มที่ตัวเรา บ่อยครั้งที่เราเฝ้ามองหาใครอีกคนมาแก้ปัญหาทั้งหลายของเรา ไม่ว่าคนนั้นจะมาในรูปของพ่อ แฟน หรือสามี ตอนนี้ถึงเวลาสวมบทคนคนนั้นบ้างแล้ว ถ้าไม่มีใครอีกคนในชีวิต ฉันก็เป็นคนคนนั้นเสียเอง เพราะฉันควบคุมและสร้างสรรค์ชีวิตในแบบที่ต้องการได้ เพราะฉะนั้น หากตอนนี้ยังไม่มีคนรัก โปรดอย่าคิดว่าเราถูกสาปให้อยู่อย่างเดียวดาย แต่ให้คิดเสียว่า นี่คือโอกาสสร้างชีวิตให้ตัวเอง ชีวิตซึ่งเราไม่เคยคิดว่าจะเป็นไปได้ จงรักตัวเองและปล่อยให้ชีวิตนำเราไปยังที่ที่เหมาะสม อุปสรรคที่ขวางกั้นทั้งหลายได้ทลายลงแล้ว และเราบินไปได้สูงเท่าที่ใจเราต้องการ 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 หากตอนนี้ยังไม่มีคนรัก โปรดอย่าคิดว่าเราถูกสาปให้อยู่อย่างเดียวดาย แต่ให้คิดเสียว่า นี่คือโอกาสสร้างชีวิตให้ตัวเอง ชีวิตซึ่งเราไม่เคยคิดว่าจะเป็นไปได้ จงรักตัวเองและปล่อยให้ชีวิตนำเราไปยังที่ที่เหมาะสม อุปสรรคที่ขวางกั้นทั้งหลายได้ทลายลงแล้ว และเราบินไปได้สูงเท่าที่ใจเราต้องการ